สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมารีวิวอีเวนต์นะครับขอโทษที่ไปรีวิวช้านะ วันนี้24นะครับ วันนี้24โห ผมชันมาก แป๊บนึงนะ โอเค มารีวิวอีเวนต์ เป็นอีเวนต์ผู้กองไดอาน่านะฮะ ก็หาได้จากอัลบั้ม เปิดการ์ดไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า น่าจะไม่ได้มั้ง น่าจะได้แต่ อัลบั้ม ซึ่ง ไอตัวคริสตัลหาได้จากไหน หาได้จากสุ่มแจ็คพอต 5 เพชร ก็ได้มา101เยอะเนี่ยก็400แล้วอะนะ <coughs> เห็นในเพจเขาบอกเป็น festival ด้วย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เป็น ผิด เป็น ก็ โหดใกล้ๆกับอลิสเลยนะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ 6 3 48 38 6 3 4 8 3 8 ก็ใกล้ๆกัน อันนี้โอกาสทอง 68 ค่าก่อสร้างถูก 72ค่าก่อสร้างถูกเยอะกว่า คุมเต่าก็เท่ากัน ส่วนลดการซื้อต่อ ไอ้นี่เยอะกว่า ผู้กองไดนามาดู skill ที่ติดตัวดีกว่า ก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีป้อมปราการ 330 นะครับ แล้วก็ skill 2 เพิ่ม HP สูงสุด 30% ก็ได้ S บวกรับ 300 เพชร เดี๋ยวดูนะ นี่ไง festival เนี่ย ก็จะมีบาททอง บาทแตงโม ทองเพชร คริสตัล แพ็กการ์ด S บวก S S บวก แล้วก็แพ็กการ์ด S แพ็กพรีเมียม กล่องสุ่มอัญมณีจี้เครื่องราง นะ นี่ไง เดี๋ยวดูก่อนนะ เปิดแล้วเธอและเมื่ออีเวนต์ ได้ก็300เพชร หาคริสตัลได้จากโปรโมชั่นเพชรรางวัลประจำวัน ก็ เล่นรอบหนึ่งได้ 5,000 2 รอบได้จี้เครื่องรางเอามาทำไมไม่รู้ 3 รอบได้ 20,000 5 รอบได้ 20 เพชร โอเคก็ประมาณนี้รีวิวคร่าว ก็ เดี๋ยวนะ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะเดี๋ยวทวิ ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับอีเวนต์หน้าเป็นอะไรหรือว่าจะมาแข่งอะไรก็ อย่าลืมดูกันด้วยนะครับ ไปละสวัสดีครับ